ตกใจหมดเลย
จริงเหรอ
ครับผม
อ่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็พบเจอกับน้องยูโร
เอ้
โอ้โหเล่นใหญ่มากเล่นใหญ่มาก
ฮะ พอดีผมใหญ่ครับ
จริงเหรอ
ก็ดูสิฮะออร่ามีขวดที่ยังใหญ่ขนาดนี้
สุดยอด
ถ้าผมไม่ใหญ่เดี๋ยวผมจะ drop เกินไปไม่ได้
เข้าใจได้
เราต้องใหญ่
เออดีพี่ก็ชอบใหญ่ๆ
จริงป่ะฮะ
ใช่
ผมก็ชอบเหมือนกันครับโอเค
อ่ะวันนี้น้อยเดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนทีมงานเป็นอะไรก่อนทีมงานตกใจอะไรก่อน อ๋อเข้าใจได้วันนี้เราก็อยู่กับน้องยูโรนะคือน้องอะดังมาก
ครับ เอ้ย
แต่ก่อนที่จะอะไรยังไงไหนลองอ้อนให้เขากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยได้ปะ
ครับใครที่กำลังดูอยู่นะครับก็ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ เย้
เย้ ได้ ได้ ฉันดับไปเลยวันนี้ฉันงงมากอ่ะใครนะคะที่อยากจะพิมพ์ข้อความพูดคุยกับน้องยูโรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย
ไม่ ครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์และเปิดเป็นสาธารณะด้วยเพราะไม่งั้นวันนี้อาจจะพลาดสิ่งดีๆก็ได้ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมีของมาแจกแจกเฉยแจกเองด้วยนะไม่บอกใครด้วย
มีของมาแจกด้วยเหรอ
ใช่เลยแจกเธอให้กับแฟนคลับกลับบ้านไปเลย เอาปะ
เอา
เอาปะ ทีมงานบอกเอา
เอาก็เอาครับผม
มันชอบ อ่ะ
อ่ะ
ตอนนี้นะอยากถามว่าตอนนี้เนี่ยเรามีผลงานอะไรบ้างในตอนนี้
ผลงานนะครับตอนนี้ผมก็มีรายการถ่ายกับเข้มหัสวี
เฮ้ย
เมื่อวานเขาเพิ่งมา
ใช่
ใช่ผมถ่ายรายการด้วยกันเป็นรายการเข้มยูโรโกฟิตครับ
จริงเหรอ
เป็นรายการเหมือนกับเป็น vlog เป็น vlog ไปเที่ยวไป ออกกำลังกายไปทำอะไรต่างๆด้วยกัน2คน
จริงเหรอ
จริง2 ต่อ 2
พี่เป็นแขกรับเชิญได้นะ
ไม่คิดค่าตัว
ไม่อ๋อไม่ก็เนี่ยแจกบัตรเชิญให้เขาเชิญเราไง
อยากไปเหรอ
อยากไปอยู่
ดีมากเลยนะ
ได้ดูน้องสายตาน้องน่ากลัวมากค่ะคุณผู้ชม เขิน
<laughs> โอเคแล้วก็มีละครครับทางช่อง7ครับผมสามีชั่วคืนครับกำลังถ่ายทำอยู่
แล้วก็มีอะไร อ่ะ จริงเหรอแล้วจะออนเมื่อไหร่ประมาณ
ยังไม่ทราบเพิ่งเปิดกล้องไป
ยังไม่ทราบ แล้วเดี๋ยวไอ้ที่ทำกับน้องเข้มนี่คือออก on air ทางไหนนะจ๊ะ
on air
on อยาก
on air ทาง ฟินฟิน Channel ใน Bugaboo.tv แล้วก็ YouTube ของฟินฟิน Channel ครับ
อ๋อก็ไปติดตามน้องได้นะคือจริงๆเขาก็ติดตามกันอยู่แล้วแหละเพราะว่าน้องดังมากตอนนี้เนาะใช่ไหมดังมากเสียงดังมากเมื่อกี้
โอ้ย
ฮะ
อ่ะ ยูยู
ยูยูคือใคร
ยูยู
ยูยูคือใคร
เมื่อวานวีวีหัดสวีวี
อ๋อ
อันนี้ยูยู
โห เข้าใจได้งั้นเดี๋ยวจะเรียกว่ายูยู
เออ
เรียกว่ายูยูนะ
ยูยูโอเค
อ่ะ งั้นตอนนี้มีคำถามจากทางบ้านถามมาเลยว่าตอนนี้ยูยูอ่ะ
ยูโรแล้วกันเรียกยูโรดีกว่าโอเค
ยูโรโอเค ว่ายูโรอ่ะโสดอยู่หรือเปล่า
อ่ะโสดครับ
จริงเปล่า
จริงดิ
ทุกคน
โสดครับ
น้องโสดนะคะน้องโสดนะคะผม
อันนี้ถามให้แฟนคลับ
ถามให้ตัวเองด้วยเฮ้ยเฉียบ ได้แล้วเว้ยหนึ่งแมตช์ได้แล้วเว้ยหนึ่งดอก
เออ
อ่ะแล้วก็อยากรู้ว่าวันเวลาที่แบบเราไม่ได้ถ่ายละครหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำงานเนี้ยเรามีไลฟ์สไตล์ยังไงบ้างเราชอบทำอะไร
ชอบเล่นเกม
หรอเกมอะไร
ใช่ PUBG Mobile รู้จักไหม
PUBG ชอบ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ่ะ
เฮ้ยคือไม่รู้
เล่นเล่นเกมยิงปืนครับชอบยิงปืน
ชอบโดนยิงไหม
ชอบไม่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 
แล้วปืนใหญ่ไหม
ปืนใหญ่ ชอบครับ
เฮ้ย
ชอบชอบยิงเป้ามาก
เป้าใหญ่ไหม
ตอนแรกก็เล็กๆอ่ะ
เอ้ยยังไง แล้วยังไงต่อ
ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆมันจะ
เดี๋ยวจะใหญ่ขึ้น
ใช่
โอ๊ยเราคุยกันเรื่องอะไรคะเนี่ยดิฉันงงมาก
เรื่องปืนเรื่องปืนนะ
อ๋อโอเคสังเกตได้เลยว่าตอนนั่งดูหน้าคือเนี่ยดูหน้าน้องอยู่
ครับ ครับ
หน้าใสมากเลยอะ
จริงเหรอ
ใช้อะไรเนี่ย
ฮะ
ใช้อะไรอะ
เป็นความลับ
เฮ้ยความลับอะไรงงมากเราดูอยากรู้ยังไงเดี๋ยวกระซิบดิ
อยากรู้ปะ
อ้าว
ยังไม่ได้กระซิบเลย
ไหนใช้อะไรใช้อะไร
ออร่า
นี่ เขาบอกว่าเขามึงกูเขินอะ กูเสียทรงอ่ะผู้ชายบอกว่าผู้ชายใช้ aurame เป็นเซรั่ม aurame